ลาภนะครับ
ใช่ แล้วคุณดวงแก้วนี่มีเหรียญอมตะภูมิไหมฮะ
มีค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเคยขอพรท่านไหม
ยังไม่เคยขอเลยค่ะอาจารย์
ยังไม่เคยขอเลย
ยังไม่เคยขอ
ยังไม่เรียกค่ะเลยยังไม่ได้ขอ
อ้าว
แต่อยากมีโชคลาภใช่ไหมครับคุณดวงแก้ว
ค่ะ ค่ะ
อยาก
จริงๆเทพเนี่ยท่านเป็นผู้ให้แต่ถ้าเราไม่วิงวอนขอท่านก็จะไม่ให้
ครับอาจารย์ อืม
เพราะท่านไม่รู้ไง
เพราะเราต้องการใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ใช่
ครับ
คุณดวงแก้วพร้อมที่จะ รับพลังแห่งโชคลาภยังครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
แล้วคุณดวงแก้วมี ทำบุญทำความดีเลยมั้งขอ3อย่าง
ทำอยู่ตลอดเลยค่ะอาจารย์
ขอ 3อย่างดังๆพูดจะชัด
ครับ
ค่ะ ค่ะ พูดเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
พูด
ทำบุญถวายผ้าไตรค่ะ
ครับสาธุครับ
ค่ะแล้วก็ทำบุญซื้อโลงศพค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่บาตรเกือบทุกวันนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีทอดผ้าป่า ให้ แล้วก็ดูแลคนแก่แล้วก็ให้เงินขอทานเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับโอเคไหมอาจารย์
โอเค บุญเกี่ยวกับการให้ทานนั่นเอง เป็นถือว่าเป็นจำแนกหนึ่งเกี่ยวกับการที่เราให้ทานดังนั้นบุญเหล่านี้มันเกี่ยวกับ
ครับอาจารย์
เรื่องเงินเรื่องทองอยู่แล้วเอามาใช้ได้
อืม
โอเค
ครับ
พร้อมไหมครับเดี๋ยวผมจะส่งพลังให้นับตามผมนะ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
3
3
2
2
1
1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  3 2 1
ครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคุณดวงแก้ว
3
คุณดวงแก้วครับ
รู้สึกว่า
ครับคุณดวงแก้วตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใจสั่นสั่นค่ะ
พูดดังๆนิดนึงครับอาจารย์ไม่ได้ยิน
ก็ใจสั่นสั่นค่ะอาจารย์
ใจสั่นๆนะครับตอนนี้
4 สายแล้ว
ค่ะรู้สึก
สี่สายแล้ว
ด้วย
<laughs> ที่มีอาการแบบนี้
สายแรกก็ใจสั่นสายที่สองก็ใจสั่นสายที่สามก็ใจสั่นสายคุณดวงแก้วก็ใจสั่น
เพราะ มัน ผู้ชมทางบ้านอาจจะอยากรู้มันเป็นเพราะอะไรอาจารย์ถึงได้รู้สึกใจสั่นรู้สึกมีคลื่นอะไรบางอย่างอยู่ในร่างกายของเรา
การสั่นสะเทือนของจักระ
ครับอาจารย์
เมื่อเราใช้คลื่นเสียงที่แรงๆเข้าไปเนี่ยทำให้กายทิพย์หรือทวารหรือจักระเรามันสั่น
อืม ครับอืม
แต่ว่าการที่อาจารย์ให้ไปเมื่อกี้มันเป็นคลื่นสีทอง
อ่า
สีทองก็เรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องความสำเร็จเงินทองโชคลาภดังนั้นคือพอเขารู้สึกแบบนั้นแปลว่าเขาได้รับ
ครับ อืม
นะเป็นการเชื่อม
ครับอาจารย์
ระหว่างผู้ให้กับผู้รับ
ครับ
นะฮะคุณดวงแก้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้เลย
รู้สึก ตื่นเต้น
ครับ
หัวใจเต้นแรงค่ะอาจารย์
ใจเต้นแรง
น่ะเนี่ย คือก่อนที่อาจารย์จะให้พลังนี้เป็นไหมครับ
ไม่เป็นค่ะเฉยๆ
ปกติไม่เป็นใช่ไหมครับ
แต่เพิ่งเป็นตอนที่อาจารย์นับ3 2 1ใช่ไหม
ค่ะ
น่ะ
แสดงว่าได้รับพลังไปเต็มๆ
ยังเป็น
ถูกต้องเพราะคนที่เขาอยู่ทางบ้านเขาจะรู้
อืม ครับ
เขาจะเป็นผู้ตอบว่าก่อนที่เราจะส่งให้เขาเขารู้สึกไง
อืมตอนนี้ยังใจเต้นแรงอยู่หรือเปล่าครับคุณดวงแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังมีอยู่นะครับ
ยังค่ะยังหัวใจเต้นแรง
ยังไงก็รับเต็มๆแล้วเดี๋ยวผมให้พรนะเดี๋ยวท่องคาถาตามผมนะ
อืม
ค่ะ
โอมอิทธิเดชา
โอมอิทธิเดชา
องค์พระอมตะภู
องค์พระอมตะภู
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
โอมอิทธิเดชา
โอมอิทธิเดชา
องค์พระอมตะภู
องค์พระอมตะภู
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
โอมอิทธิเดชา
โอมอิทธิเดชา
องค์พ่ออมตะภู
องค์พระอมตะภู
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
3
3
2
2
1
1
3
3
2
2
1
1 3 2 1 3
ครับคุณ
2 1
ครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคุณดวงแก้ว
ยังสั่นไม่หายค่ะอาจารย์
ครับใจสั่นอยู่ตอนนี้
ยัง ตอนนี้สั่นยังสั่นกว่าเดิมหรือสั่นเท่าเดิมหรือไงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยฮะ คุณดวงแก้วฮะ
คุณดวงแก้วครับตอนนี้
ยังสั่นเดิมค่ะอาจารย์
ยังสั่นปกติไหม
ตัวสั่นเหมือนเดิม
ครับไม่ค่อยได้ยินเลยครับคุณดวงแก้ว
ค่ะตัวสั่นใจสั่นค่ะอาจารย์ตื่นเต้น
ตัวสั่นใจสั่นอาจารย์
นี่แรงกว่าเดิมตอนแรกแค่ใจตอนนี้ตัวเขาสั่นแล้ว
แสดงว่า
ค่ะ
อะไรอาจารย์
การสั่นสะเทือนของจักระมันแรงขึ้นไง
แรงขึ้น
ทำให้เขาสั่นไปทั้งตัว ดังนั้นคือสี่สายที่โทรมาเนี่ยก็คือใกล้เคียงกันหมด
อืม ใกล้เคียงกันหมดเลย
อาการ แล้วก็ได้รับพลัง ทัดเทียมกัน
ครับ
นั่นคือพลังขององค์อมตะภูผ่านรหัส321ลงมาเป็นการเชื่อม
อืม
ของคลื่นความถี่
ครับ
นะอีกหน่อยจะเป็นระบบเวฟหมด เวฟหมายถึงว่า wavelink คือเราใช้คลื่นได้หมด
สามารถส่งเข้าหากันได้หมด
เหมือนสมัยก่อนโบราณมาแล้วเนี่ยลูกจากอาจารย์ส่งให้ลูกศิษย์เนี่ยก็จะเป็นการเจิมใช่ไหมเป็นการให้คลื่นระยะใกล้คืออย่างที่เรียกว่าสักยันต์เนี่ยเป็นการเชื่อมคลื่นระยะใกล้แต่สมัยนี้เขาใช้
ครับอาจารย์ ครับ
wavelink
ครับ
คือคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยหรือว่าเป็นผู้ที่บำเพ็ญตบะเนี่ยสามารถเชื่อมคลื่นระยะไกลได้
ส่ง
ก็มันเป็นระบบไซเบอร์
ครับ
นะ
น่ะสี่สายนี่โอ้โหตัวสั่นตัวเกร็งตัวสั่นกันหมดทุกคนเลยนะครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคุณดวงแก้วหายหรือยัง
ก็ยังชั่วแล้วค่ะ
ค่อยยังชั่วแล้วนะครับตอนนี้
โอเค เอาเป็นว่าเป็นปาฏิหาริย์ของคุณที่จะเกิดขึ้น
อ่า ครับ
นะคุณได้รับพรแล้วความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้น
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์ขอบพระคุณ
ตอนนี้มี
สาธุสาธุ
องค์ชนะมันเตบูชายังครับคุณดวงแก้ว
ค่ะ แล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้แปะอยู่ที่หน้าผากแล้วค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ตอนนี้เหรียญชนะมันเตแปะอยู่ที่หน้าผากค่ะ
อ๋อแตะที่หน้าผากด้วย
อ๋อแปะที่หน้าผากเลยเหรอ
<laughs> แสดงว่าขณะที่รับพลังจากอาจารย์ไปมีองค์ชนะมันเตอยู่ด้วย
แปะติดคิ้วด้วยค่ะอาจารย์
มีเหรียญนี้อยู่เขาบอกเขาวางไว้ที่หน้าผากตอนรับ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ดีแล้วก็ได้รับเต็มๆไง
ได้รับเต็มๆรอรับโชคเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้สายสามแรกเมื่อกี้ได้รับโชคไปเต็มๆเลย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุนะสาธุ
สาธุอนุโมทนาด้วยนะครับคุณดวงแก้ว
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับมารับสายหนึ่งสายนะครับสวัสดีครับคุณเรืองสิทธิ์
ครับสาธุครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีโทรติดยากไหมครับวันนี้
ติดยากครับผม
ติดยากติดตามรายการนี้มานานยังครับ
ทุกอาทิตย์นะครับ
ครับ
คุณเรืองสิทธิ์ดีใจไหมครับโทรติดวันนี้
ดีใจครับที่ ผมมาโทรมาทุกอาทิตย์นะครับ
โทรมาทุกอาทิตย์เลยอาจารย์
คุณเรืองสิทธิ์นี่ใช่คนป่วยหรือเปล่า
คล้ายๆเนาะอาจารย์ที่ถูกงูใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับที่ ชื่อเล่นชื่อนุ้ยครับ
อ่า
คนเดียวกัน
คนที่ถูก ที่ตีงูใช่ไหม
ครับ
ผมครับผม
ใช่ไหมใช่คนนั้นหรือเปล่า
คนเดียวกันครับคนเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณนุ้ยเนี่ย
แต่วันนี้เสียงเขามีความสุขขึ้นนะ
เสียงรู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นรู้สึก
ครั้งแรกที่เขาโทรมานี่เสียงเขาไม่อ่อยมากแต่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับคุณเรืองสิทธิ์
วันนี้ รู้สึกเหนื่อยครับ
เหนื่อยยังอยู่
รู้สึกเหนื่อยใช่ไหม
แต่ดีขึ้นกว่าเก่าไหม
เหนื่อยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจด้วยครับผม
อ๋อเหนื่อยใจอาจารย์
เหนื่อยใจเหรอ
นั่ง นานแล้วขาก็ขยับไปไหนก็ไม่ได้ครับ
อืม
อย่าเอาจิตไปเกาะความทุกข์ตรงนั้น
ครับ
มันจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้
ครับ
เราซื้อเวลา เขาเรียกว่าเราอะ เคยทำผิดพลาดไปในอดีต ร้ายแรงกว่าคนที่เขา คนปัจจุบันทั่วๆไปเราทำไว้มากเราถึงได้รับสิ่งนี้
ครับ
ดังนั้นอย่าไปโทษตัวเอง ว่ามันขาขยับไม่ได้อย่างคนอย่างนี้ใครทำอะไรได้แบบนั้น
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็ช่วยเจ้ากรรมนายเวรคลายไปเยอะแล้วนะ
ครับแต่เสียงเขาโอเคขึ้นนะอาจารย์
เสียงเขาโอเคขึ้นนะแต่ใจเขาอะท้อใช่ไหมเขา
เสียงดีขึ้น ต้องคิดว่ามันต้องหายต้องผ่านไปได้นะคุณเรืองสิทธิ์
มาอาจารย์จะเรียกพลังให้เธอ
นะ
คุณเรืองสิทธิ์
ลูกเมียผมก็ แตกแยกไปหมดแล้ว
ก็เธอพัดภาคสัตว์เนี่ยนะเธอไปทำร้ายสัตว์
ครับ
ลูกเขาก็ ลูกของสัตว์ที่เธอฆ่าเขาอ่ะ
ก็ต้องพากจากกัน
ก็ต้องพรากจากพ่อแม่เขาเหมือนกัน
มันเป็นเวรกรรมใช่ไหม
ครับผม
มันเป็นเวรกรรมคุณเรืองสิทธิ์อย่าไปพูดถึงมันอย่าไปตอกย้ำมัน
อาจารย์
ครับผม
ตอนนี้ให้ท่องคาถาตามอาจารย์พร้อมไหม
เพิ่ งนึกขึ้นได้ว่า
ครับ
ได้สร้างพระ งูครับ
ได้สร้างพระ
30,000 นะ ได้สร้างพระงู35,000
ครับ
ให้
สาธุ เอาละคุณเรืองสิทธิ์ครับ
ครับผม
เดี๋ยวท่องคาถาตามอาจารย์นะ
ครับผม
ท่องดังๆที่สุดทำได้ไหม
ทำได้ครับเสียงแหบครับ
เอาให้สุดใจของเธอทำได้ไหมให้ขาดใจเลยได้ไหม
ได้ครับ
ตั้งใจเนาะคุณเรืองสิทธิ์
พร้อมยัง
พร้อมครับ
โอมอิทธิ เดชา
โอมสิทธิเตชา
องค์อมตะภู
โอมอมตะภู
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
โอมอิทธิเดชา
โอมสิทธิเตชา
องค์อมตะภู
โอมอมตะภู
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
โอมอิทธิเดชา
โอมสิทธิเตชา
องค์อมตะภู
โอมอมตะภ
ประสิทูธิเม
ประสิทธิเม
โอมอิทธิเดชา
โอมสิทธิเตชา
พญาครุฑโธ
พยาพุทโธ
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
ตอนนี้ให้เธอพูดตามอาจารย์นะ
ครับผม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบารมี
ขอบารมี
แห่งพระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
แห่งครูบาอาจารย์
แด่ครูบาอาจารย์
แห่งองค์อมตะภู
แห่งองค์อมตะภู
โปรดแสดง
โปรดแสดง
อิทธิฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์
และปาฏิหาริย์
และปาฏิหาริย์
จงบังเกิดขึ้น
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 ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอเติมพลังงาน
ขอเติมพลังงาน
แห่งจักระทั้งเจ็ด
แห่
จักระทั้งเจ็ด
งอักขระทั้งเจ็ด
ผ่านจักระทั้งเจ็ด
ผ่านอักขระทั้งเจ็ด
เดี๋ยว
ครับ
อาจารย์จะส่งพลังให้แต่อาจารย์วัดพลังเขาอยู่
ครับอาจารย์
สี่สายเนี่ยสมดุลมากแต่คนนี้พลังในตัวเขาเนี่ยพลังวัดในตัวเขาเนี่ยต่ำกว่าคนปกติ
แสดงว่าน้อยกว่าคนปกติ
น้อยกว่าคนปกติคือน้อยกว่ามาตรฐานคนทั่วไป
ครับ
น้อยกว่าสี่สายที่โทรมา เอาละเดี๋ยวจะส่งพลังให้เธอนะ
อย่างนี้
เดี๋ยวนับตามอาจารย์พร้อมหรือยัง
ครับผม ครับ
กำลังใจเธอไม่มีเลยอะ
ก่อนอื่นเลยต้องฮุดซื่อขึ้น
ครับ
เธอไม่มีกำลังใจเลยเนี่ยคุยแล้วอึดอัดมากเลย
มาก่อนนะคุณนุ้ย คุณนุ้ยตั้งใจนะ
เนี่ยทำไมเธอน้อยใจนะตั้งหนาชีวิตเนี่ย ฮะ
ผมเหนื่อย
เธอน้อยใจอะไรบอกอาจารย์สิ
เขารู้สึกเหมือนท้อแท้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีที่ เดินไม่ได้อะครับ
เดินไม่ได้
คือฟังเนี่ยคลื่นเขาอะ มันดาวอะฟังแล้วจิตมันไม่ขึ้นไปข้างบนมันลงต่ำลงต่ำลงลงอย่างเงี้ยไม่ผ่าน
มันมีแต่ลงลงลง
อย่างเงี้ยไม่ผ่าน
ต้องพูดให้หนักแน่นนะคุณนุ้ย
เป็นผู้ชายต้องหนักแน่น
ต้องหนักแน่นนะต้องตั้งใจ
ครับผม ครับผม
ไม่ไหวไม่ไหว
ครับไม่ไหว
จิตเขาต่ำมากเลย
อย่างนี้มีวิธีช่วยเหลือคุณนุ้ยยังไงบ้าง
ต้องตัวเขาช่วยตัวเองก่อนไม่มีกำลังใจเลย
อืม
ตัวเขาแบบ ไม่สู้แล้วอะ
เมื่อกี้คุณนุ้ยรับพลังไปรู้สึกเป็นไงบ้างครับ รู้สึกมีความรู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้
รู้สึกดีครับรู้สึกดีครับ
รู้สึกดีไหม
รู้สึกดีขึ้น
รู้สึกดีไหมเมื่อกี้ตอนให้พลังน่ะ
รู้สึกดีใจครับดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจแต่เธอไม่สู้เธอเข้าใจความหมายไหม
ครับผมครับผม
เธอต้องเปลี่ยนจิตวงจรจิตเธอใหม่ให้มัน
ครับ
เป็นจิตที่สู้ชีวิตไอ้นี่มันคือจิตยอมแพ้
ผมจะพยายามครับผม
เธอไม่ใช่ว่า พึ่งพาใครไม่ได้บางทีมันเหมือนน้อยไงน้อยใจ
เราต้องสู้นะคุณนุ้ย
มันจิตอย่างนี้มันไม่สามารถดำรงชีวิตได้
ครับ ต้องเข้มแข็งนะครับคุณนุ้ย
ครับผม
อ่ะโอเคละ
ครับเอาใจช่วยด้วย
สาธุด้วย
ขอให้หายไวๆเนาะ
เดี๋ยวครั้งหน้าหวังว่าโทรมาแล้วจะเตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
จาก็เป็นกำลังใจให้เธอนะ
ได้เนาะ
ครับผม
ครั้งหน้าโทรมาใหม่นะคุณนุ้ย
ครับขอบคุณมากครับ
ต้องเข้มแข็งมากกว่านี้นะครับ
สาธุนะ
ครับขอให้หายไวๆนะครับ
แต่จะว่าไปน้องเก่งเขาก็มีบุญนะโทรติดทุกอาทิตย์เลย
ครับอาจารย์ นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เขาไม่ค่อยมีกำลังใจท้อแท้ในชีวิต
ใช่
ครับตอนนี้มีอีกสายหนึ่งเข้ามาอีกแล้วนะครับสวัสดีครับคุณขวัญ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คาตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณขวัญได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะโทรติดยากไหมครับวันนี้
แล้ว โทรติดยากมากแทบร้องไห้เลยค่ะ
ยากมาก ครับ
<laughs> ค่ะ
ติดตามรายการนี้มานานหรือยังครับคุณขวัญ
เออก็5-6 เดือนได้แล้วนะคะ
5-6 เดือนได้แล้วอาจารย์
ค่ะ
แล้วดูแล้วสัมผัสอาจารย์ได้ไหมครับ
สัมผัสอาจารย์ได้ค่ะอาจารย์มี พ่อศิวะด้วยค่ะ
มีพระศิวะด้วยเหรอ
<laughs> ค่ะหล่อด้วยหล่อมากมากเลย
ครับ
ใครหล่อนะ
เออพ่อศิวะค่ะ
พระศิวะ
อ๋อคิดว่าอาจารย์หล่อ
ก็อยู่อาจารย์ไงคะอาจารย์บวกอาจารย์ก็เลยหล่อไงคะ
สัมผัสได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณขวัญอยากได้พลังเรื่องอะไรครับวันนี้
ทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์ว่าโทรติด
ทุกอย่างเลย
โอ้โห
ยากมากเลยค่ะขอความเมตตาเลย
กวาดเรียบเลยนะเนี่ย
เอาหมดทุกอย่างนะอาจารย์
กวาดเรียบเลยเนี่ย
อ่า
งั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอพ่อชนะมันเตให้นะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
จ้า
เดี๋ยวพร้อมหรือยังเดี๋ยวท่องคาถาท่านก่อนนะ
ค่ะค่ะ
โอมอิทธิเดชา
โอมิธิเดชา
องค์พระอมตะภู
องค์พระอมตะภู
ชนะมันเต
ชนะมันเต
ประสิทธิเม
ปราติทิเม
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
ผู้เป็นอมตะ
ผู้เป็นอมตะ
แห่งภูเขาหิมาลัย
แห่งภูเขาหิมาลัย
โปรดดลบันดาล
โปรดดลบันดาล
โปรดแสดงอิทธิฤทธิ์
โปรดแสดงอิทธิฤทธิ์
แสดงปาฏิหาริย์
แสดงปาฏิหาริย์
ให้บังเกิดขึ้น
ให้บังเกิดขึ้น
สาม
3
2
2
1
1
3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 
3
2
2
1
3 2 1
ครับ คุณขวัญตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างดีขึ้น รู้สึกใจสั่นไหมตอนนี้
ค่ะ
คุณขวัญครับ
รู้สึกตัวเบาแล้วก็สมองโล่งค่ะ
คุณ ตัวเบาสมองโล่งไปเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอถามนิดนึงได้ไหมก่อนจะรับคลื่น3
ค่ะ
2 1เนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
ความรู้สึกก่อนหน้านี้
ตอนนั้น ก็ยังไม่รู้สึกอะไรรู้สึกสบายนิดนึงค่ะ
เฉยๆ
เบา
แต่พอรับ3 2 1ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเบารู้สึกสมองโล่งค่ะ
รู้สึกเบาเลย
เบาโล่ง
ค่ะ
ตอนที่อาจารย์นับ3 2 1เนี่ยเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
ไม่เห็นค่ะแต่ว่ารู้สึกได้ค่ะ
รู้สึกถึงองค์ไหนครับ
รู้สึกได้
รู้สึกถึงองค์พ่อศิวะกับองค์พระพิฆเนศค่ะ
องค์พ่อศิวะกับองค์อะไรนะครับคุณขวัญ
พระพิฆเนศค่ะ
พระพิฆเนศอมตะโพ
โอ้ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นการรับคลื่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ก็คือก่อนจะโทรมาเนี่ยยังปกติอยู่แต่พอรับพลังมาแล้วโล่งเลย
ค่ะ
เบาสมองไม่มีเรื่องเครียดไม่มีเรื่องกังวลเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะอยากจะถามอะไรอย่างหนึ่งค่ะ
ครับว่าไงครับ
คือเมื่อหลายวันก่อนนี่ค่ะฝันเห็นงูทีนี้ ในห้องนอนนะคะเพราะว่าช่วงเตียงนั้นเหมือนจะมีโพรงอยู่ฝั่งขวามือค่ะเพราะว่าขวัญจะนอนอยู่ฝั่งขวามือนะคะทีนี้ก็จะเข้านอนช่วงหัวค่ำประมาณในฝันนะคะก็เห็นงูเป็นงูเห่าค่ะ ยื่นหัวเลื้อยออกมาตรงๆอะค่ะแต่ว่าจะไม่ทำร้ายแต่ก็นึกกลัววิ่งออกจากห้องไปเลยค่ะ
ครับ
<laughs> คิดว่าเอาไปตีหวย
ปิดห้อง ไม่กลัวค่ะ
หรือว่าไม่ใบหวย
แต่ว่ากลัวค่ะ
อ่า
<laughs>
นึกกลัวแล้วก็ปิดห้องเอาไว้เลยแล้วก็ไม่เข้ามาดูเลย
ครับ ครับ
โอเค
เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ท่านคงจะมาเยี่ยมเยียนเราแหละฮะ อย่าคิดไปอะไรมากมายคิดว่าท่านมาเยี่ยมเรา
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วอยากจะเช่าเหรียญแล้วก็ชื่ออะไรนะคะ
เหรียญใช่ไหมครับ
สามเหลี่ยมนะคะ
อยากจะเช่าเหรียญชนะมันเตใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ของสามเหลี่ยมด้วยค่ะอาจารย์
สอบถามอะไรนะ
ที่ชื่ออะไรนะคะ
ครับ
ชนะมันเตอย่างหนึ่งแล้วก็แบบสามเหลี่ยมมันด้วยอ่ะชื่ออะไรลืมชื่อแล้วค่ะ
ชนะมันเตครับเหรียญ ชิปเปอร์ใช่ไหมครับที่อยู่ตรง
ชิปเปอร์
อ๋
นี้
ค่ะ
ออยากได้หมดเลยทั้งชนะมันเตทั้งชิปเปอร์
ไม่อยาก ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้อยู่หัวหินนะคะไม่ได้อยู่กรุงเทพค่ะ
อืม อยู่หัวหินอยู่
เอางี้นะ
จ้ะ
วันที่4 5 6 7เนี่ยอาจารย์อยู่ศูนย์พุทธวิชาลัยอาจารย์เปิดบูธอยู่5บูธ5บูธ6 ตั้งแต่10โมง
ไม่รู้จัก
ครับ
ถึง6โมงเย็น
ศูนย์ไม่รู้จักศูนย์รู้จักแต่ทิพย์
อืม
อะไรอะไรอะไรพออะไรทิพย์อะค่ะห้างอะไรทิพย์อะค่ะ
ครับ ไม่รู้จักเหรอครับ
ค่ะ
ครับ
รู้จักเดอะมอลล์ค่ะรู้จักเดอะมอลล์
เดอะมอลล์
อ๋อรู้จักบางเขนไหม
บางเขนนะคะ รู้จักค่ะ
นั่นแหละอยู่ตรงวงเวียนบางเขนเลย
อ๋อ
ครับ
อยู่ตรงวงเวียนนะคะ
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นเลยศูนย์ใหญ่ๆมีศูนย์เดียวอยู่ตรงวงเวียนนะ
ใช่ครับวงเวียนบางเขน
อยู่ช่วงระหว่างไหนคะ
อยู่ติดตรงวงเวียนเลย
วงเวียนซ้ายขวาหรืออะไรเงี้ย
วงเวียน ติดมหาลัยราชภัฏอ่ะ
ใช่ครับติดกับมหาลัยราชภัฏลองสอบถามคนแถวนั้นได้เลยนะครับ
ราชภัฏ อ๋อค่ะ
ที่พุทธวิชาลัย
พุทธวิชาลัยไม่ใช่เลี้ยวไปทางวัดพระศรีนะคะ
ติดวัดพระศรีนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อ๋อ โอเครู้แล้วงั้นค่ะ
สังเกตวัดพระศรีไว้
เดี๋ยวไปเจอกัน4 5 6 7วันไหนก็ได้
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยว ขอฝากถึงลูกหลานของพญาครุฑลูกหลานพระพิฆเนศลูกหลานพญานาค
ครับ ครับอาจารย์
เหรียญนี้เนี่ยมีทั้งอมตะภูพระพิฆเนศความสำเร็จ
ครับ ครับ
พญาครุฑก็คือยศถาบรรดาศักดิ์หน้าที่การงานทั้งหมดเลื่อนยศตำแหน่งทั้งสิ้น
ครับ
แล้วก็พญานาคคือทรัพย์สมบัติเงินทองเท่ากับเหรียญนี้มี3องค์
ครับ
ดังนั้นวันที่4 5 6 7เนี่ยเรามีจำหน่ายให้บูชาสำหรับลูกหลานที่ศรัทธาจริงๆ จากปกติเนี่ย เราบูชาให้บูชาอยู่ 2,000
ครับอาจารย์
แต่เหรียญนี้เราให้บูชาอยู่แค่800-900ลดลงไปครึ่งหนึ่งแหละ
อืม
อาจารย์
ให้ลูกหลาน
อาจารย์ขอโทษค่ะ
เพื่อให้ลูกหลานพระพิฆเนศลูกหลานพญานาคพญาครุฑได้เอาไปบูชากัน
ใช่ ใช่
นะครับ
อาจารย์ขอโทษค่ะอาจารย์
ครับ
ครับ
เก็บไว้ให้ขวัญกัญญานะคะเขียนชื่อไว้เลยนะคะชื่อขวัญกัญญาค่ะ
เก็บไว้ให้เขาด้วยอาจารย์
ได้เลย
ชิปเปอร์กับเหรียญนะคะ
ครับ
ได้ครับ
แล้วขวัญกัญญาจะโทรไปหาอาจารย์นะคะไปถึงเมื่อไหร่
ได้
ได้เลย
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะแล้วก็คุณพิธีกรน่ารักด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
สาธุ
ขอบคุณ
ค่ะธนา
จ้ะ
มากๆเลย
ค่ะ
สาธุ
นะครับคุณขวัญ
ทุกคน
สาธุ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราก็พูดคุยหลายประเด็นมากเลยอาจารย์ตั้งแต่สายแรกยันสายสุดท้ายรู้สึกว่าเขามีความแตกต่างกันทีเดียวสาย3สายแรกเนี่ยก็รู้สึกขนลุกตัวสั่นซึ่งเกิดจากการรับพลังคลื่น3 2 1 นี้ไปนะครับ วันนี้ก็มีสายต่างๆเข้ามาทีเดียวอยากจะให้อาจารย์นะครับได้เตือนสติได้ให้ข้อคิดสำหรับคนที่รู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายในชีวิตไม่มีกำลังใจในการต่อสู้ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับให้อาจารย์ฝากอะไรกับผู้ที่น้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตหน่อยนะครับฝากกับผู้ชมทางบ้านเล็กน้อย
ก็คนเราเนี่ย แม้กระทั่งผมเองที่เป็นอาจารย์มันก็มีท้อแท้มีเหนื่อยไม่ใช่ว่าอาจารย์จะมีแต่อารมณ์ที่ไม่ท้อนะมีแต่ว่า วิธีการที่เราจะ สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้เราต้อง มองถึงความดีที่เราทำเอาไว้ เราสร้างสิ่งดีๆเอาไว้เนี่ยเราเท่านั้นที่จะรู้ เราสามารถระลึกถึงสิ่งนั้นได้หรือจะเรียกก็คือระลึกถึงบุญนั่นเอง
ครับอาจารย์
และบุญมันก็จะส่งผลทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
ดังนั้นคือเราไม่ต้องไปโทษฟ้าดินหรือโทษใครเราให้เรามองตัวเรา มองถึงผลบุญที่เราได้ทำ
ครับ
ระลึกถึงสิ่งนั้นแล้วมันก็จะทำให้เราอยากจะทำความดีต่อไป
ครับอาจารย์
นะอยากอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป
ครับ
นะ ก็ทุกคนที่ดูรายการอยู่นะครับ วันที่4 5 6 7ไปเจอกันได้ที่ศูนย์พุทธวิชาลัยตั้งแต่
ครับ วิทยาลัย
10 โมงถึง 6 โมงไม่ต้องจองนะครับไปหาอาจารย์ได้เลยและจะได้รับสิทธิพิเศษคือการเชื่อมเบิกบุญบารมีผ่านรหัส321
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยสัมผัสได้
ครับ
นะครับ
ครับก็ไปกันได้นะครับ มีทั้งหมด 4 วันด้วยกัน 4 5 6 7 นะครับ ที่พุทธวิชาลัยราชภัฏบางเขนนะครับ ไปกันได้เลย สะดวกวันไหนไปกันได้เลย ไม่ต้องต่อคิวนะ ไปถึงก็ระบายบุญที่มีความสุขความประทับใจมากที่สุด แล้วก็อาจารย์จะให้พลัง 3 2 1 ไปนะครับสำหรับวันนี้รายการของเรานะครับก็หมดลงแล้วนะครับ ก่อนลากันไป ก็จะให้อาจารย์นั้นได้ฝากพลังไปให้กับผู้ชมทางบ้านพลัง 3 2 1 นี้ได้รับกันทั่วประเทศอย่างแน่นอนครับ ติดตามรายการรหัสพลังจิตจักรวาลได้ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาบ่าย3โมงเย็นถึงเวลา4โมงครึ่งนะครับ แล้วก็สามารถดูรีรันย้อนหลังได้ในวันเสาร์เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีถึงเวลาตี 2สำหรับวันนี้ผมเก่งชัยธวัชแล้วก็อาจารย์คฑาพลเพอร์ซูตนะครับ ต้องขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จะ ท้ายรายการนะครับจะให้พรทุกคน โอมอิทธิเดชาองค์อมตะภูประสิทธิเม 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 โอมอิทธิเดชาพยาคุโทเวส ไตรยะประสิทธิเมโอมอิทธิเดชาพยาอนันตนาคราชเสสนะประสิทธิเม ข้าพเจ้าขอเชื่อมพระบารมีสูงสุด แห่งรหัส321รหัสแห่งเทพทั้ง3องค์ลงมา และขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านที่ดูรายการอยู่เกิดความสุขความสำเร็จเกิดความโชคดีมีสุขภาพร่างกายที่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเถิดสาธุ3 2 1 3 2 1 3 2 1ว่าพลังงานสิ่งที่เรียกว่าความศรัทธา
ความเชื่อ แรงศรัทธาก่อเกิดพลังงานทั้งปวง พลังจักรวาลยกระดับจิตใต้สำนึกชำระบาปชำระกรรมปลดหนี้แค้นจากผู้ที่มาทวงคืนปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่พร้อมการกลับมาและพลังงานใหม่ที่จะถูกเปิดเผยครั้งแรกที่นี่ที่เดียว ขอเชิญเข้าร่วมกิจกรรม 321 รวยสำเร็จเปิดบุญบารมี และกิจกรรมครบรอบวันคล้ายวันเกิด ท่านอาจารย์คฑาพลอมตะภูชนะมันเต เพอร์ซิอุส ในวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2557 ณ อาคารพุทธวิชาลัย บางเขน สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 097-251-8523 097-251-8521-3